กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า ร็อคฟรุต <laughs> เซิร์ฟเฮียอะไรเนี่ย <laughs> มันเกิดเฮียอะไรขึ้น <laughs> มาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค ตอนนี้แอดมินก็ยังอยู่ในเซิร์ฟด้วยเนาะแล้วมันเกิดเฮียอะไรขึ้นทำไม map มันเละเทะขนาดนี้ เดี๋ยวนะแล้วที่เราเตรียมกันว่ามันสู้รบกันมันเลยไหม แล้วที่เราเตรียมกันไม่ใช่แบบนี้สิเพื่อน <laughs> ที่เราเตรียมกันไว้มันไม่ใช่แบบนี้ทำไมมันเละอันนี้ แล้วทำไมกูมีดาบโยรุยังไม่ทันเล่นเลยนะเอาฟันแม่งเอ้ยระบบแอนิเมชันดีเฮ้ยฟึบแต่แค่ฟันยากนิดนึงเฮ้ยฟึบฟึบพับปุ๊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 บพับ เออกว่าจะได้เวลหนึ่งโอ้ shit ว้าว บึ้ม โอ้โอ้โอ้ติดไฟติดไฟจะขอเวลหน่อยครับแอดกูก็อยากได้เหมือนกันนะ ฮึดฮึดฮึบปุ๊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 บ map มันดูเกเรมากนี่เนี่ย ไหน เวลได้เวลละ3 point เหรอเอาอัพดาบก่อนแล้วกันเนาะ ฮึบปุ๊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 บ กลางอาณาเขตดาบแม่งเฮ้ยปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยกูชอบไม่ว่าจะเมื่อไหร่กูก็ชอบไอ้วิชาดาบของเกมนี้ว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยปุ๊บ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  แอดอยู่ไหนวะฮัลโหล ฮัลโหล guys อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนนี่กูเจอหน้ามึงแล้วเฮ้ยปุ๊บฮึบปุ๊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 บโอ้โหไม่เข้า ผมฆ่าแอดได้แล้ว ฮัลโหลเห็นกูไหมเพื่อน โอ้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 อย่าเพิ่งกลางอาณาเขตกันตรงนี้สิวัยรุ่น อันนี้กูได้ยศแอดมินไหมอ่ะไม่ได้ยังไม่ได้ยศแอดมินเนาะ โอเคไหนขอลองโอ้โห map แม่งเกเรมาก <laughs> map ตอนนี้ช่วง เทศกาลวันสงกรานต์ใช่ไหม อันนี้คืออะไรคน donate ใช่ไหมอ๋อ มีปลาไหลเฮ้ยปลาไหลขยับตัวได้เฮ้ยกูชอบอ่ะเฮ้ยหล่อเท่งวะปลาไหลมีการขยักหน้าด้วยไม่ใช่เกมธรรมดาเนี่ยแต่เลือดแม่งสูญไปเลยเฮ้ยมึงขยับได้ไงเลือดมึงสูญไปแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรอย่างชอบเลยเลือดสูญไปแล้วขยับได้อีก ขอโยรูด้วยอันนี้คือโยรูมันไม่ได้ฟรีเหรอ งานนี้ โยรูมันไม่ได้ฟรีเหรอกูคิดว่าได้ฟรีทุกคนเห็นแม่งใช้กันละนาวเลย โซมีการใช้โซได้แดดกด Q กด Q แดดเนาะโซนี่กูไม่แน่ใจปุ่มไหน R ไหม E ไม่ใช่ ไม่ใช่ปุ่ม R E อ่ะปุ่มอะไรอ่ะ Fast Mode อ่ะกดไปหน่อย สวัสดีครับพี่เบคอนทั้งหลายบอสเบคอนว่ะมาดิ ปิ้วไม่เข้ากูหนีละ ไม่เข้าเลย โดนลุมโอ๊ย <laughs> ไม่น่าเลยแอดกู เอาโยรุมาก่อนอันนี้โยรุขอโยอ๋อแสดงว่าโยรุน่าจะหายากเลย เข้าใจละ ไอแอดกูมาตามที่มึงบอกให้มารีวิวเนี่ยเฮ้ย ไม่เห็นมึงจะอะไรกูเลยโอ้โอ้ตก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  เดี๋ยวกูต้องไปหาด้านหน้าไหม กูลองพิมพ์ไปหาเขาหน่อย ไอ้หน้าปิ๊มึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูในสายตาไหมไอ้สัสเห็นกูในสายตามั่ง เห็นกูในสายตากูหน่อยกูตัวเล็กกูเข้าใจมึงเห็นกูหน่อยตัวเล็กกระปุกลิกขนาดนี้ เห็นกูหน่อย โอ้กลางอาณาเขตไอ้เหี้ยคงจะเห็นแล้วเอ๊ สึนามิมาอีกเอ๊ เพื่อน มึงเห็นกูเอือก เห็นกูมั้งเห็นเอ๊ะแฮกมองไม่เห็น เห็นกูไหม ขอเวลเท่านั้นครับแอด <laughs> แล้วแอดไปไหนแล้วฮัลโหลนี่อยู่นี่ จ้องแน่มึงตั้งนานแล้วนะไม่เห็นกู <laughs> ไม่เห็นกูใช่ไหมรอกูสักครู่ รอกูสักครู่ ฮัลโหลไอ้หน้าปี
ว่าไงเพื่อน love
<laughs> ว่าไงวัยรุ่น
แหม เอ้ยไม่โหดโดนลุมมาเมื่อกี้เองก็ล็อกอีกคนหนึ่งก็ล็อกอีกโอ้โหไม่ได้ขยับเลย สวนไม่ได้เลย
เออ พอจะมีสัก200ไหมครับพี่
มี
200 ล้านเฮ้
200 โล
200 โลเฮ้ยขอหน่อย
เดี๋ยวให้อ่ะเดี๋ยวโอนสดแต่ตอนนี้ถุงถึงอย่าใส่เลย อย่าไปใส่มัน หยอกหยอกหยอกมัน พี่โอนให้เลย
โอ้โหโอนให้เลยโอ้ทำไมพี่ป่าจังครับพี่ มาพี่ช่วยด้วยผม
แบบนี้กำลังมาแรงวะ
โดนกูรัดตุยตูด
เฮ้ยอยู่ดีแบบนี้คนเล่นเยอะได้ไงไม่เข้าใจวะ
ไม่รู้
คนเล่นเยอะเพราะว่าเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยคนเล่นเลยเยอะ แต่เป็นชื่อภาษาอังกฤษคนไม่มีเล่นเลย น้อย
ผมโดนกูรัดตุยตูดอยู่พี่ช่วยด้วย
นะ เออ ผ้าคลุมที่เราใส่อยู่มันป้องกันสถานะ50%ไว้
อ๋อมีการสถานะด้วยเหรอ
ประมาณว่ามัน มีผ้าคลุมฟอนต์เคปอะ
อ๋อแต่กูมีคำถามอย่างหนึ่งเว้ยไอ้กูก็เข้าใจได้นะเว้ยคือมึงทำแอนิเมชันเว้ยแต่ทำไมเลือดมันหมดอ๋อโอเคมันหายแล้วโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือ
<laughs> เลือดมันหมดแล้วมันยังอยู่อ่ะกูมีเข้าใจตรงเมื่อกี้
มันก็อย่างนั้นแหละมันก็ต้องตายอะ
อ๋อ
ให้มันเสร็จไปคนหนึ่งก่อนแล้วค่อยครั้งต่อไป มันต้องเสร็จครั้งแรกก็ดี
อ๋อ ไหนพี่ฮะพี่ฮะผมอยากได้พลังพระเจ้า
พระเจ้าอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วพลังพระเจ้า
ขอเวลไม่ได้คนอื่นค่าคนอื่นไม่ให้ไหม ให้ทำไมอ่ะเวลเดี๋ยวมันก็ไม่ฟังกันจริงป่ะ
ใช่ งั้นผมขออะไรก็ได้ฮะ
จะพามาจะ ขอพลังก๊อตใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ก๊อตโหมด
กดโหมด
โอเค
ปิง
ไม่ต้องก๊อตหรอกเอาโล่ไป
โล
master โอเค FF master จบไปแล้วแหละ มีโล่มาตากกันจบเรียบร้อยเลย
ว้าวเย่ไปกูไปใส่เดียวกับเจ้าทะเลแล้ว
ไม่มีอะไรค่าได้เลย โอเค ไหวอ่ะเฮ้ยได้นี่ว่าไม่มีโล่นี่ว่า
<laughs> เออ
เกินปุย
ผมมีโล่ครับมุง
หลาย ได้ไหลอยู่ไหมเนี่ยได้ไหลอยู่ไหมเนี่ย
ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์อันนี้อัดคลิปอะโถ
ตกใจนึกว่าไหล
ไลฟ์โอ้โห <laughs> ไลฟ์ไม่ได้วันเราไลฟ์วันละทีพอ
ล่ะเดี๋ยวขอพังให้ป่ะนานเกิน
ใช่ใช่เดี๋ยวคอมพัง
อ้าวทำไม
พี่
เปล่า
พี่ฮะพี่ฮะผลไหนโหดสุดนะฮะพี่
กุระโหดสุดแล้วกุระ
อ่ะงั้นผมขอ dark ก็ได้
ไม่มี dark มีแต่กุระ ไม่มี dark
<laughs> เอาไม่มี dark เหรอ
เอากุระไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเกรงใจงั้นเอากุระเลยแล้วกัน
อ่ะโอ้ย โทษทีว่ะ กีดมี กุระไอเจอ่ะ
<laughs> กัปปี้ เอก
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> มึงทะเลาะกับน้องบ่อยแล้วเราอ่ะ
อ๋อ ไอ้มันจุกก่อนแรกไหมเดี๋ยวโดนลุมอีกอยู่ยากลุมอีก
อ๋อก่อนแรกอยู่ยากใช่ไหม
เฮ้ยโดนตันโอเคหายตันแล้ว
อ้าวโลหาย โลผมหายครับ แอดโลผมหาย เฮือกเจ็บ
ล็อก
thank you มากฮะไปแล้วไปฟาวแล้ว
โอ้ย
<laughs> จังหวะนี้นะฮะแอดเขากำลังทะเลาะกับน้องหรือน้องหรือแฟนวะไอ้เหี้ย อันนั้นน้องมึงหรือแฟนมึงวะเพื่อน
น้อง
น้อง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 โอเค อ่ะแล้วดาบโยรุกูหายไปไหนอ่ะ โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะผมโดนดูดดึงดูดดูดดึงผมโดนดึงดูดดูดดึง ผลอะไรเนี่ย
มันคาราเต้เนี่ย
อ๋อคาราเต้โอ้โหสุดยอดมากคาราเต้มันเงียบแม่งดึงดูดดูดดึงกูได้ด้วย
อยากเตะคนวะอยากเตะคนวะ
อยากเตะ <laughs> ไหนขอดูดิเลือดบอสจะเป็นไงมั่ง น่าจะไม่เข้าบอสแหละเออกูพอเดาออก
แต่ตีเว้ย หลับนะคำรามนะแต่ถ้าเกิดพอมันคำรามถ้าเกิดไม่มีเส้นกลางนานนะ
อ๋อ
มันเลือดมันตัดนานมากเลย
อ๋อโอเคเข้าใจละ
อยู่ไหนตอนนี้
อ๋อกูกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่
เออ
ฟึบฟึบฟึบ เอาน้องไปเก็บไหมเดี๋ยวกูทำให้เอาไม่ใช่ งั้นเดี๋ยวกูขออนุญาตหรี่เสียงมึงแล้วกันนะโอเคก็ขโมยผลมาเรียบร้อยเลย <laughs> แอนิเมชันมึงเริ่มทำดีขึ้นทำดีขึ้นทุกวันทุกวันแล้วว่ะ
คืออะไรอะทำอะไร
ไอตอนเมื่อก่อนแม่งไม่เท่เท่านี้ไงเดี๋ยวนี้แม่งเริ่มเท่ขึ้นแล้วว่ะ
โอ้ยโดนฆ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินน่าเกลียดมากเฮ้ยโดนลุม หนีครับหนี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  player อะ
แอดมินหนีนะฮะจังหวะนี้โดนเด็กในโดนเด็กฆ่า
ก่อนแรกก่อนแรก น้องอ่ะ ยุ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 แรกก่อนแรกแรกไอ้คนที่ชื่อมาคารอฟอ่ะคนที่ชื่อมาคารอฟฆ่ามันหน่อย
ฆ่ามาหน่อยมึงต้องถามก่อนกูมี damage พอฆ่าหรือเปล่า
น้องน้ำพี่อ่ะเดี๋ยวผมอยู่ใต้โลกอ่ะ แล้ว มันอยู่ใต้เกาะน้องมันอยู่ใต้เกาะลงไปลงไปใต้เกาะแรก
ตายก็ ตายก็กูจะช่วยมันยังไงวะไอ้เหี้ยบอกให้ฆ่ากูก็ไม่รู้จะฆ่ามันยังไงเหมือนกัน
เรามีลูกสมุนเยอะ
<laughs> เราเป็นลูกสมุนเยอะ
พี่เห็นไหม
มาผมมาหาแล้วครับปี้
ขอเตะแต่ขอเตะสักทีดิ ขอเตะ
ผมช่วยแล้วนะครับปี้
โอ้
แอะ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 กูด้วยโอ้โหเอือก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 
ย เราโคตรตึงเลยนะ
เออว่ะบั๊กมึงแทบไม่มีเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะ
เฮ้ยเอาว่ะ เตะทีดิ
ฮึบปิ้ว combo ไอ้เหี้ย combo ยังไงไม่รู้ฆ่าใครกูก็ไม่รู้เหมือนกันต่อยก่อน
จริงจริงจริงลงไป
กูก็งงนะทำไมมึงไม่ทับพระเจ้าตัวเองวะไอสัตว์
มันไม่หนุกมันไม่เท่อะ
มันไม่เท่
นี่แต่ว่า ดูได้ แกเดี๋ยวเราจะทำให้ดู ไอ้เงี้ย วับ แบบเราจะวับไปใส่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่
โอเคเข้าใจได้ มันไม่เท่ แม่แอดมินเขาก็มาเล่นเขาก็มากวนกันบ่อยๆเนาะ
มันจะมาฆ่าพี่เนาะแต่จำมันจะเอาพี่คนเดียวเลย
มันจะเอาแอดมิน อยากได้แอดมิน
อ๋อเซิร์ฟนี้มีแอดมิน
ปิ้วปิ้ว มีเหมือนเมื่อก่อนไหมไอ้นั่นอะอะไรนะไอ้ที่แบบนั่ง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 ไอ้นั่งนั่งตรงเนี้ยแล้วแม่งจะได้เนี่ยนั่งไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ของมีไหม
ยังไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ
รออีเวนต์มา
อ๋อได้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  ปิ้ว
เอ้ยรอเอ้ยเดี๋ยวรออีเวนต์ ไพเรตพีทก็ดิอีเวนต์ไพเรตพีทก่อนรอก่อน
อ่าได้ได้ได้
มันเนี่ยแล้วพอวันฮาโลวีนเนี่ยมีแน่นอน
ฮาโลฮาโลวีนมึงอีกยาวไกลนะไอ้ชาย
อาจจะมีฮาโลวีนนะ
อ๋ออาจจะมีฮาโลวีนใช่ไหมแต่ว่ามึงยังไม่ถึงฮาโลวีนนะไอสัตว์มึงจะมีฮาโลวีนแล้วเหรอ
ยังไม่มี
อ๋ออนาคตใช่ไหมอนาคตโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเราบัฟเฮ้ยเราดูแล้วดิดูแล้วดิ
แอดผมจะปกป้องแอดเอง
ผมจะปกป้องแอดเอง
โอ้ยมีน้องอยู่ถูกมีตัวสมุนอยู่
เป็นลูกสมุน
เนี่ยเออ ขาสวย
เนี่ยเอาจริงนะเว้ยมึงก็แค่ทำให้ตัวเองเป็นพระเจ้ามึงก็มึงไม่ต้องตายรัวๆแล้ว
เรียบร้อย
มันไม่เท่ไงแล้วเรากลายเป็นคนธรรมดาให้คนฆ่าได้
อ๋อต้องกลายเป็นคนธรรมดาให้คนอื่นฆ่าได้ด้วยเออเข้าใจได้เออเป็นแอดผูกมิตร
พอ มันมีมาแล้วอยู่ ไอคนเนี้ยมันก็จะไปบอกเพื่อนเอ้ยให้เพื่อนอีกคนเข้ามาหน่อยจะแบบทำให้คนเล่นแมปเราเยอะไง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออ map ดี map ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเองเรามาดูบอร์ดตัวนี้ดิบอร์ดตัวนี้
ฮะบอดเลย
บอร์ด ดูบอร์ด
อ่า
ตอนแรกเนี่ย
ก็แล้วอ่ะเห็นละทำไม
ต้อง
ไหนอะขวดดูดิ
โดนให้เด็กท็อปหน่อยแล้วท็อปไปดิ
ไม่มีตังค์ว่ะ
เฮ้ยชื่อว่ามาคารอสอะ PVP กับผมได้ไหมอะ
ใครอะ
กู donate ให้กูสนับสนุนนะสนับสนุน
Thank you เพื่อน thank you
กูสนับสนุนกูเด็กดีไหนมันขึ้นอันดับกูไหม เอ้ยมันไม่ขึ้นอันดับกูไอ้สัส
เฮ้ยรอแป๊บมันต้อง1 นาที1 นาที
อ๋อหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีโอเคโอเคโอเค มันขึ้นอันดับหัวร้อน เอ้ยไม่ขึ้นจักทีเอาไม่ใช่ เออผลกุลาถือว่าดีฮะ
มาคารอสคือใครอะ
ไม่รู้ว่า
มาคาลอฟไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มาคาลอฟอันนั้นเนาะ
มันชอบหน้าพี่เหรอ
นั่นแหละ
เย้ขึ้นแล้วอันดับ10เนี่ยดีใจจังเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยดู
โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อน
เนี่ยนะ
เออเป็นแอดมินที่ดีนะแบบมีการมาเล่นกับมีการเล่นกับคนเรียกไงผู้เล่นด้วย
จริงจริงจริงพวกเด็กเลยพวก
มันล็อกคนอื่นเหรอพี่
เออจริง ไม่มันจะล็อกคนที่แบบอยู่ใน
มันไม่ล็อก
ไปละ XD หนี